เพื่อนๆศิลปินยังงงคู่รักยุค เก้าสิบ หย่า หย่าไม่นาน พาสาวไปในร่วมคอนเสิร์ตอีกแล้ว เรียกได้ว่าโลกออนไลน์ตามหาความจริงกันยกใหญ่หลังจากเพจดังอย่าง เล็กซี่กัดโป๊ะแฉนั่นเองได้ออกมาโพสต์ได้ระบุว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ควงกันเป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกคำทุกสำนักและอีกหนึ่งในวง วงในสุดๆเลยคู่รักดาราดังเชียร์เซ็นใบหย่าแล้ว แต่เอาเป็นว่าดาราเขาก็ยังเคารพในการตัดสินใจ แน่อะไรแต่แต่งานวงการบันเทิงเรื่องรักเรื่องเลิกก็อยากจะรู้แล้วนะ ไม่ต้องหลังไมค์หรอกค่ะและแต่เป็นการเลิกที่ดีไม่ทะเลาะกัน และพร้อมยืนยัน ไม่ได้ยังมีเรื่องของมือที่สามนั่นเอง ล่าสุดทางด้านเพจจับโป๊ะดารานั้นก็ออกมาชี้ปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมระบุว่าอย่าได้ไปนานไม่นานและก็เขาก็พาพาเมียเด็กไปที่เปิดตัวแล้วนะคะ ใจเจ็บมากๆค่ะ ล่าสุดตัวดาราก็ได้โทรมาบ้านหาเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากรี๊ดนั่นเอง เคารพพากันไปออกงานแล้วนะคะ งานนี้ก็มีคอนเสิร์ตและศิลปินดาราช่องหนึ่งที่ไม่มีใครที่จะนับถือพ่อไม่ไม่พอนะคะ แต่ทุกๆคนในงานนั้นก็ถึงกับงงว่าผู้คนคือใครแรกก็นึกว่าแค่แดนเซอร์ และแต่พออีกคนก็ลงจากเวทีมากๆแล้วก็อดมาคอมหอมและทุกคนเลยถึง บางอ้ออ๋อเมียเด็กนั่นเอง ดาราอึ้งแฟนคลับก็ถึงกับอึ้งเลย ห้ามหลอกการบันการบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ลำบากใจแนทจับโป๊ะดารานั่นเอง แถมยังบอกอีกว่าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวก็ไปดูไอจีเมียเด็ก ได้เลยนะคะ นางอัพรูปลงอย่างให้ทุกคนรู้นั่นเองแฟนคลับก็รู้ กูไม่อยากจะรู้นะคะ เท่าที่ความก่อนนั่นเอง เมียหลวงแม่ผัวฉันก็จับได้ครั้งครั้งที่หนึ่งร้อยว่าผัว ชี้นอกใจ นอกกายนั่นเองไม่มีเมียเด็ก และก็เลขขอหย่าทันทีมันก็ทนไม่ได้